เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic EK ครับ รถสวยปี 96 เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยครับ ราคาเพียง 48,500 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง D16Y4 ครับ เกียร์ธรรมดาช่วงล่างเงียบนะครับ ช่วงล่างเงียบกริบ สีสันสวยงาม 70% กันเลยนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ภายในก็ยังสวยนะครับ ไม่น่าเกลียดก็เดี๋ยวเราดูตามรูปประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มาดูภายนอกรอบนอกก่อนนะครับ ตัวรถแอร์เย็นนะครับ เดินทางไกลได้สบาย ติดแก๊สนะครับ ติดระบบแก๊สแต่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีตำหนิคือกระจกหน้าร้าวครับ ราคาเพียง 48,500 บาทเท่านั้นครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับผู้ขายได้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ สวยคมชัด ภายในเป็นเบาะหนังครับ เบาะหนัง แผงประตูเป็นหน้าต่างไฟฟ้า เบาะสภาพดีนะครับ ด้านหลังข้างหน้ามีขาดตะเข็บครับ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัยแต่ง ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับ ซุ้มโช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยชนครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ